อืม
ขอเสียงปรบมือกับกล้องนะครับ
โอ้โหท่าทางเดินทะมัดทะแมงแข็งขันเหลือเกินคนเรามี ดนตรีในหัวใจแบบนี้เราสนับสนุนเบิ่นเบิ่งบนผายมือโอ้ย
ติดตามด้วยป้าย
เอาว่าไป
ฟัก ฟักและแฟงนะครับผู้ถือป้ายครับ
รอยยิ้มมีเสมอครับ บ่เลขสามสิบสามกับเลขสี่สิบสี่นี่คือองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสีครับ
โอ้ผู้ถือผู้ถือทองครับ
อ๋อก็ต้องชี้ไปที่หลังเขาแหละครับมันจึงถูกต้องครับ
ท่านบุญลือนะครับ และก็ท่านนิติกรโอ้โห
ผมนึกว่าย้ายไปอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีเรายังอยู่ครับยังรักโคกสีเหมือนเดิม
คนคนที่ถือไม้นี่อะไรครับเนี่ย
โอ้ยอาหารเช้าปลาหรอกอันนี้
อบตเนาะ ติดตามด้วยนะครับรถ ถ้วยกีฬานะครับ
แต่ว่าผู้หญิงน้ำก้นคืออยู่รถแห้งครับ โอ้ยตัวเล็กข้างบนสวยจังเลยโตเร็วๆนะ
พูดแม่เพิ่นถือป้ายอยู่พุ่นนะ
หมู่หนึ่งครับ
หมู่หนึ่งท่าน ผู้นำนะครับธนพงศ์กรองไตและสบตสุริยันสุนทรอ้าว และท่าน สุมาลัยเนียมจมูครับผม
ครับเป็นผู้ชายหนึ่งหญิงหนึ่งครับ สืบสานประเพณีและวัฒนธรรมทุกอย่างครับขอแต่ว่าเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีอันดีงามเราสืบทอดเอาไว้
ตัวนี้น้อยคือพ่อโพดอาจารย์เนี่ย
ว้ายบ้านนี้ก็คือบ้านเดือนตัวครับใหญ่ขึ้นเป็นสาวเมิดบ้าน
เตี้ย เนียนเนาะเท่ามากกับเท่าโลดมันบ่
ครับผม โอ้ยเรียนนะบ้านได้บ้างละเรียนนะ
ลองหาผมด้วยว่า เอาไม่อย่างคนก็เอาไม่ขัดข้อ
เป็นการพักผ่อนตามอัธยาศัยก็ครับ
ตอนนี้ก็ผ่านหน้าประธานนะครับ
ก็
ก็ขอหันนิดนึงครับ
อ่า
ยิ้มทักทายนิดหน่อยนั่นนะครับ
อ่าธงธงหมู่บ้านเอา
เพิ่ง
เอาลงถูกต้องครับส่วนธงชาติกับธงตราสัญลักษณ์ไม่ต้องเอาลงครับต้องสูงสุดไว้ก่อน เอาไม่ยังแผดขึ้นมามาล้ำก่อนสิงั้น
เอายอดมึงดูยอดมึงดูนี่ นั่น ทำให้ท่านนายกดูก่อนนะครับยอดมึงดูเอวหวานบ่
ว่าธรรมดาเลยครับหมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
บาทนี้ หมู่สองครับ
ท่านผู้นำนะครับท่านสุธีพลสัน
สุธีพลสันครับ
สอบตสนับนะครับหนาแน่นและก็
นี่ที่เดี๋ยวข้างหน้านี่ครับ
สุนทร สุนทรปัทธรรมนะครับเอาแต่สอเสือครับหมู่นี้ครับ
ครับผมผมไม่ได้สังเกตพอได้ยินพี่ว่าพอเอาสอเสือเหมือนอีหลีตัวนี่วะ
สุธีเนาะ
อ่า
สนับสุนทรเนาะ
แล้วก็สุนทรแล้วก็ใช้ เยาวชนเล็กๆนะครับ
โอ้ชุดนี้สวยครับ
โอ้ยสวยตัวหมูสองก็สวยจังได้เบิดเมี่ยงหมูสองนี่ละ ไม่ได้เกี่ยวกับคะแนนนะผมพูดเฉย เออแม่นหมวกรุดกับพี่ผู้เก็บไผ่ตัวหมูสองใจดี ดี โอ้โหได้เสื้อมาเมื่อไหร่นี่สวยงามจริงๆครับแล้วก็ตามมาด้วยบ้านยางหย่องครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่หัวใจไม่เล็กนะครับ
ท่านสุวิทย์ผาผง สอบตดีไกรรัตน์และท่านวิชาญสมอุ่มจานครับ
โอ้โห ธงประจำหมู่บ้านธงสีแดง
ไม่ยังก็ไปนะอ่านว่าท่านอาจารย์แบก
เออเดี๋ยวจังอ่านน้ำกล แล้วเขาก็เห็นแต่อาจารย์เปถอดแล้วอยู่แถวบ้าน เฮ้ยบอกไปเลย
หมู่สามกำลังจะผ่านไป
อ้าวมันต้องดูด้วยความเมตตาปราณีครับพี่น้องครับบ้านยางหยองเป็นหมู่บ้านที่ขนาดเล็กๆมีประชากรยี่สิบคนวันนี้มาสิบแปดคนครับเช็คแล้วได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ตามด้วย หมู่สี่ครับ
หมู่สี่ครับบ้านพรหมนิมิตร
ท่าน ท่านรุ่งทิวาแก้วพนาสปตหนูเทน
พ่อใหญ่อย่าไปอย่าไปไกลเขาไหลมันจะทางบ้านไล่ลูกหลานนั่นไหม
ศรีสะอาด และท่านเอกพรมาตราครับผม
ท่านมณีครับคนที่ถือป้ายสีม่วงโอ้ยถือธงสีม่วง
เนี่ย
มณีสีสะอาด
ยางบัวยางหยังไปหาเล่ากันเนาะ
สบายครับ
มื่อนี้เล่าให้ฟรี พอเราไปอยู่ป่า หมู่ห้าครับท่าน อาเสรีสตานะครับท่านสปตวิรโชติวิสถาน และท่านบรรพตผิวแดงครับผม
วันนี้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านมาเป็นอะไรนะ นักกีฬาอาวุโสด้วยนะครับ
ครับผม
เป็นค่านิยมของคนไทยสิบสองประการอ่านเอาเองครับ
และป้ายยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคมครับ
เขาเรียกว่าเป็นเกษตรตามรอยพ่อคำว่าพ่อคือพ่อหลวงของแผ่นดินท่านวีระโชติศรีสถาน
และท่าน รองนะครับผู้นำ รองผู้ใหญ่บ้าน
ท่านท่านรองบุญนองทับซ้าย โอ้ดะโอ้ยนางก็ตำรวจยิ้ม
บึงผู้นำยี่ท่านรถ้แม่นไผ่
โอ ปาดข่อยออนซ่อนบานาน่า
นางสาวพระทาลาจันทึกครับ ครูโรงเรียนบ้านนาท่าครับ
โอ้โห มีหน้าไหว้สวยกุลสตรีไทยโดยแท้จริง
พูดแล้ว ดูด้วย หมู่หกติดตามด้วยหมู่หกครับท่านสุรพงษ์เตือนเตือนครับผู้นำหมู่หก สอบตประสาทอาตุมา
ที่กำลังที่กำลังเดินอยู่นั่นใช่ไหมครับไม่อ๋อไม่น่าคล้ายๆกัน
และ ใช่ครับ อำนวยโคตรนวดนะครับ
โคตรนัว โอ้สีสันสวยงาม
ไม่ใช่ก่อไข่เข้มเหรอ
โอ้ อยากจะพาเบิ่งแน่เนาะ
ไข่เค็มรสดีเมล็ดข้าวพันธุ์ดี ไม่ใช่แล้วนะ
ไม่มั่วยาเสพติดมีสายใยรักแห่งครอบครัวไม่มั่วยาเสพติดใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงอนาคตจะสดใสถ้าห่างไกลยาเสพติดยาเสพติดทำลายชาติทำลายชีวิตคนว่า
อืม
สองคนเดินเฉยๆไม่ต้องทำอะไรคนว่า ยิ้มนิดนึง หมูหมู บ้านหนองไหลหมู่เจ็ดว่าไปครับเปรียว
หมู่เจ็ด ครับท่านเวทจินดานะครับแสนสลาท่านสอบตเตียงคำบุญแสนและท่าน สุชาตินะครับท่างามหมู่เจ็ดครับ
โอ้ยข่อยอ่อนซ่อนข่อยอ่อนซ่อนแนวลากกินไปแม่สีง่าใหม่นะ
นี่นะ
แต่สีเงินพาสบายตัวนั้น
มาเต็มที่ น้องไหลห่างไกลยาเสพติดใช้ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงให้ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ส่วนมากก็ใส่เสื้อสีม่วงถูกต้องตามกาลเทศะครับน้องไหลทำเท่จังเลยปีนี้มีอะไรเข้าชิงบ้างครับท่านครับ
อ่าดอกไหลก็
แต่ปีที่แล้วมีนะครับมีฟุตบอล ก็คงจะมีเกือบเกือบทุกหมู่บ้าน
โอ้โหบั้งไฟบั้งไฟประเพณี
โอ้อันนี้ส่งคือว่าพญานาคต้องพญานาคคู่ครับ
อืม
ระวังเด้ออย่าเฝ้าจูดเด้อล่ะมันใส่มันต่อเขาได้ล่ะ โอ้ยส่งผมมาคือดอกกระเจียวบานเด้อ
เบิ้งรถกับหัวเดีย
สวยแต่ว่ามีหอดหมากไม้หมากไรกล้วยอ้อยซอยปีดอกไม้ดอกอีหยังเนี่ย เนี่ยมีหอดตัวดอกพุดดอก
ถ้า ถ้าเพื่อพี่เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์น่ะ
ดุสิตาสร้อยสุวรรณาหยาดน้ำค้างหนาวเดือนหกแววมยุรามีหอดลีลาวดี จอดบ้านเลิง
ต่อไปหมู่แปดครับหมู่แปดบ้านเลิงครับ
สวัสดีครับโอ้โห
ผู้นำทองพัดเบ้าเฮือง
ผู้นำของบ้านเลิงครับปีนี้ได้เข้าคิงฟุตบอลด้วยว่างั้นครับทราบ
สอบตสุรพลนี่แหละครับท่านที่เสื้อขาวด้วยครับศรีพอพา
เหลือครับ
และท่านรุตมีจังหาครับ บ้านเลิงหมู่แปด
ก็เหมือนเหมือนกันทุกหมู่บ้านครับเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้จำกัดอายุอ่าจะเป็นเด็กเล็กๆไปจนถึงเด็กไม่เล็ก ตามมาด้วยบ้านหนองบัวทองนะครับก็แยกจากบ้านหนองไหลหรือเปล่าครับโรงเรียนเดียวกันเป็นโรงเรียนขยายโอกาสครับท่านครับ
ครับท่านผู้นำครับท่านบุตรดาลากุลนะครับสอบตสมศรี ศรีมาและก็ท่านบุญช่วยวีรุวนาธรครับผม โอ้หลายป้ายครับท่านอาจารย์แบงค์พันธ์ผู้หมื่นผู้ทอง
เอามาไปทานั่น ไทยเคี้ยฟุตบอลตะวันจังอ่านน้ำกลนโอ้โหเสื้อลายงามงาม
เออเป็นชุดที่สวยงามมากครับ
อ้าว
อันพูดเองอย่างทุกคนนี่
โอ้
คือ พูดหนาเนี่ย
คนเสียว่าคือโมดอกคนเป็นคุ้มอ่าคุ้มทางหลังแล้วก็นี่ครับโมสิบครับบ้านบึงเรือใหญ่
ท่านผู้นำครับท่านโสรสศรีมานะครับสอตวิเชียนวงชยาและก็ท่านสุวรรณี นะครับ สองท่าน
ก็เคลื่อนมาเรื่อยๆเบิ้งแล้วล่ะเบิ้งเอาลูกเอาหลานนี่ล่ะ นี่บ้านกำนันนะครับไม่น่าเชื่อว่าตำบลบักใหญ่บักเขือเนี่ยกำนันอยู่บ้านท่าพระทรายครับ มีประชากรอยู่ทั้งหมดทั้งสิ้นห้าสิบคนครับ
ครับท่านผู้นำของท่านก็คือท่านกำนันนี่นะครับท่าน
กำนันกำนันสงกรานต์สังยวนครับ
ท่านสมพงษ์นะครับถือป้ายธงนี่นะครับท่านเดชสบต และก็ท่านอีกท่านหนึ่งท่านวิชัยวงศ์จันทองครับผม
ครับผม
ครับใกล้แล้วครับหมู่สิบเอ็ดแล้ว
โอ้ยกองหนึ่งว่าบ้านใดก็เสียลามงามบ้านนี้งามกว่าว่ะสองแผง อันหนึ่งมันสีอันใดลองทางเฮาเนี่ยเนาะ แต่ว่า
โอ้เยอะนะครับท่าภาษาเนี่ยท่านเห็นแล้ว
แต่ว่าทางด้านโน้นเป็นสีเขียวขี่ม้า หมู่สิบสอง โคกแปะโอ้อดีตตำนานนี่โคกแปะนี่คราวที่แล้วฟุตบอลนี่เก่งมากนะครับ
ปีนี้เข้าตัดเชือกสี่ทีมครับ
ครับก็ถือว่ารักษามาตรฐานได้นะครับถ้าได้เข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศคือรอบสี่ทีมนี่ไม่ถือว่าธรรมดา
ท่านอุดมโมลีครับท่านผู้นำ นะครับท่านสอบต ไก่ศรีจอมทองและก็ท่านกองแป้งนะครับโคกแปะ
ท่านสบตโกศรี
ครับ
จอมทอง คลองกันที่ดีดอกใส่คลองที่ไหนวะดีอุดมโมลีโกศรีจอมทองกองแป้งโคกแปะ
แน่
และก็อยู่บ้านโคกแปะอีกซ้ำว้าตั้งสื่อใส่น้ำกันมาคักปัญญัง
เลิกสูบเลิกเสพในวันนี้เพื่อชีวิตที่ดีในวันหน้า
ยาเสพติดคือมารร้ายบ่อนทำลายสังคมไทย
ยาเสพติดทำลายชีวิตสังคมมืดมิดถ้าคิดติดยา
เออ นั่งไหมโอ้ยคือนั่งไหม อันนั้น
อันนั้นไม่ยังเงิน
สาวเข็นฝ่ายจากเมืองเลยตัวนั้นครับ
อันนี้แล้วที่เป็นสาวหอดพูดแล้วครับแปดสิบปีแล้วก็สิเป็นสาวอยู่ เป็นสาวยังสาวหรอก
สวัสดีครับเห็นว่าเพื่อนว่าเพื่อนว่าไอ้ก้อย
ว่าเจ้าเตี๋ย ว่ามันใหญ่วายท่านประธานไหม
โอ้นั่งสงกรานต์มันก็หุ่นสูงหุ่นสูงเกเด้ดิ สวัสดีครับผมนี่ทั้งรถกับไหวผมเอง
เตี๋ยวายเจ้าอีกเลย
ครับไปครับผมหมดวันนี้
โอ้ยว่ามันไหวเพราะเอาต้นไปนอนแล้วเดี๋ยวเห็น
ก็ก็ไหวด้วยกันนั่นละ
โอ้ขบวนสวยงามมากครับหมู่สิบสอง
ปิดท้ายก็จะต้องเป็นของโคกสีนะครับ
ครับ
เพราะว่าหมู่สิบสามนี่โคกสีหมู่สิบสี่ก็โคกสี
ท่านผู้นำคือใครครับท่าน จำได้ครับ
โน้นอยู่ด้านหลังท่านกันหาล่าสุดครับ
สบตไพรัตน์
ราชบัวน้อย
และ
ท่านประธานสภาจรุนชัยสำนักดีครับเป็นตลอดกาลครับ
เบิ้งเจ้าเบิ้งแต่เสือแต่สุดโลด
อันที่แล้วแล้วไป อันนี้งามกว่าหมูอย่าง ดีหอดเด็กหน่อยดีหอดผู้ใหญ่โอ้ยยังเหงาหลายยังเหงาหลายหยิบมาทางพี่
ขออาหารจังหน่อยเนี่ย
เอ อแงกมาแงกมา
นั่น ให้มันยิ้มคาแป้งเนี่ย
<laughs>
ผู้ยิ้มดีคือคู่ตาแต่เนาะ
โอ้ยหมู่สิบสามเยอะเนาะพี่เนาะ โอ้ยเสื้อลายดีมากเลยครับแบบนี้โอ้เท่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 
พอไล่แต่เสือเด้อผู้ละคนว่า
มาแบบไม่ได้นัดหมายครับไม่ได้บังคับเลยนี่
ต้น
ต้องสองคนข้างหลังนี่ครับท่านไพรัตน์ราชบัวน้อย
ผมคือพญาลำเด่นยางทานเนี่ย
ก็สิมันพญาลำตัว
ผู้เซเว่นเพื่อนไทยคนนี้
นี่แหละครับโจเหวินฟ้า หมู่สิบสี่ครับหมู่สิบสี่ปิดท้ายรายการ
ท่านผู้นำก็คือท่านบุญถมมาสมบัติครับท่านยาแม็กและสบต
ครับผม
ทองพัฒน์เคียนโบและท่านสุมิตรจุ้ยพุทธาครับ
ก็อยากหลายเติบอยู่เนาะอ่าหลายเติบอยู่
ครับหลังจากขบวนพาเหรดเสร็จแล้วนะครับท่านจะได้ชม วงโยธวาทิตแปรขบวนครับ
โอ้ยเป็นกำไรจริงๆครับปีนี้ปีห้าแปดนี่